สวัสดีนะครับ อยู่กับ taezaaa gamer นะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับ ตอนตอนเปิดเทอมเนี่ยแหละครับ เนี่ยผมเปิดเทอมแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็เข้าสู่ Minecraft เนี่ยแหละ ผมก็จะเล่น Minecraft ประมาณเยอะหน่อยนะครับ โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ฮึ่มๆขี้เกียจพูด ฮึ เอ็น พี ซี นางงูมันทำอะไร <coughs> แต่ผมยอมรับนะครับ ว่ามันน่าโง่โคตรตัวจาก part ที่แล้วนะครับ <coughs> โอ้ย เสียงนี่ <coughs> โอ้ ต่อจาก part ที่แล้วที่ผมจบอยู่ตรงหน้าประตูนี่ เออก็ไม่มีอะไรทำนั่นแหละ มา part นี้ผมจะเออทำฟาร์มดีกว่า อืมทำอะไรไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะจบเนี่ยปะทำเถอะ อืม มี มีหิน โอเค ฮึม ไม่ค่อยมีอะไรทำเลย เออ เอ็น พี ซี หน้าโง่พวกนี้มันก็โคตรหน้าโง่ของจริงอะ่ะ อืม ผมจะเปลี่ยนชื่อมันเป็นไอตัวนี้แหละ เอ็น พี ซี หน้าโง่ แต่ เฮ้ยนี่มันสวนมันนี่หว่า แล้วกูจะ เฮ้ย skeleton มาสู้กัน ข้าเป็น นักยิงอันดับหนึ่งนะเว้ย กูคือ Green Arrow ไอ้ห่ามึงก็ขึ้นแต่น้ำ เอ้า เอ้ย แล้วกูจะเปลี่ยน what the นี่ โอเค เอาเอ้ย ย่องทำไม ไม่ต้องย่อง เอาเก็บ อี เอ็กซ์ พี กระดูกนี่เป็นส่วนสำคัญ ของต้นพืช ฮึม ปะทำไร่ทำนา เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เอ็น พี ซี มันปลูกอันนี้ด้วย ปะแง่ เดี๋ยวทำของตัวเองมั่งดีกว่า รอหลอยของไอ เอ็น พี ซี หน้าโง่พวกนี้กัน ฮ่าฮ่าฮ่า อืม อืมเดี๋ยว ทำไม ข้ามมันไม่มีอ๋อมีไหม เพิ่งขุดจากกีนี้ลืมไป อืมยอ อืม ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าเล่นนั่นแหละครับ ถ้าใคร ใครรู้ว่ามีเกมอะไรน่าเล่นก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เออ ผมจะได้เล่น เพราะผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเกมอะไรน่าเล่นโคตร อืม เพราะผมก็ยังไม่รู้อยู่ดี ใน ถ้าในคอมนี่ รอไปเลยครับ นานหน่อย อืม ถ้าในคอมนี่ก็นานหน่อยนะครับเพราะผมจะ cast ได้ เพราะ เออ มันไม่มีเวลาว่างของคอมนะครับ พอดีมันต้องเอาคอมลงมาวางล่างไม่ใช่ด้านบนครับ เพราะถ้าวางไว้ด้านบนมันก็จะเสียงดังโคตรเลย อ่า อืมเยอะจุ๊บปุ๊จุ๊บ แต่มันก็เสียงดังจริงนั่นแหละ ที่ผมเล่นมานะ อ่า อืมทำไมมันไม่มีอะไรค่อยหล่อยเลยวะ แฮน นี่คือรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ทุยไม่ใช่ละ อันนี้คือ คือคืออะไรมันไม่รู้ไม่รู้จักและลืม อะไรวะเดี๋ยวอ่านกันอ๋อจอบ อืมเอา มันมีภาษาอังกฤษแล้วกูแปลเป็นไทยเออ ช่างเถอะโอเคโดหลอยหมดแล้ว เฮ้ยโอ้โหโตโคตรเร็วโดแป๊บ ฮ่าฮ่าฮ่า ขี้เกียจแล้วโอ้เอาเอาอีกสักนิดดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ เอ็ม พี ซี หน้าโง่มันยังไม่รู้หรอก เฮ้ยพวกเราได้ยินเสียงอะไรกันไหม มันด่าเราว่าหน้าโง่ เออเออ เอ็ม พี ซี ไม่ได้ยินได้ไง เฮ้ยยังไม่ได้ยินเท่านี้ ข้ารู้เจ้าไม่ได้ยินใช่ไหม เอ็ม พี ซี ได้ยินแม่งทั้งโลกเลยนะเว้ยอีตูดเอาเหรอกูเพิ่งรู้นะเนี่ยเฮ้ยใครตูดมึงไง ฮะ กูมีตูดด้วยเหรอไหนดูดิ ไหนแป๊บนะอืมกูมีตูดด้วยเหรอ <gasps> ชัดเจนปะไม่มีจริง <laughs> เฮ้ย เอ บี ซี นี่ก็มั่วตลอดปะเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มของตัวเองมั่งนะครับ อืม หา แล้วผมก็จะสร้างบ้านใหม่แต่เดี๋ยวไว้พัดหน้านะครับอืมเก็บของ <coughs> เอ้ยไปขุดดิน <coughs> ขุดดินเอาพัวลืมพัวแล้วกูพูดขุดดินทำไมไป ขุดได้ละ ดึกไม่ดึกไม่เป็นไร แหม เดี๋ยวเราจะ ทำให้ดีๆ ที่สุด อืม เอ บี ซี นั่งโง่คงไม่รู้มั้งอืมอ่ะอด มันคงรู้แล้วมั้ง ว่ากูกำลังจะทำอะไร อืมแต่มันก็คงไม่รู้เยอะมั้ง ที่ผมเดานะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ็ม บี ซี นั่งโง่พวกเนี้ยมันน่ะหน้าโง่ของจริงเนี่ยมันน่ะไม่ชอบตังค์แต่เวลาแม่งไปเล่นในคอมแม่งชอบชอบเอ็มเมลอนอืม อืมไปะเนี่ยแค่เนี้ยก็พอเออไปนอนได้ก่อนไหมเนี่ย เออลาลานอนได้ไหมไม่อ้าวนอนได้แล้วไปกินนี้กูกดหลายทีแล้วนะ ทำไมไม่ได้ เออจริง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 ขอสักแป๊บนะครับ ลืมไอ้นั่น โอเค โอเคนะครับต่อเลยนะครับเออผมก็ลืมพูดนะ เออถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงอะไรก็ช่างเถอะครับอืม ไปเฮ้ยเรามีอะไรบ้างเรามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างไหน เออแล้วเอาอะไรวะอ๋อนี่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  แต่เรายังไม่มีไอรอนช่างเถอะ ช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยไปขุดก็ได้ จะได้ดีต่อสุขภาพ <laughs> ทุย นี่อ้อสวยงามอลังการ ไอ้ตรงนี้คุดคุดคุด อืม คุดคุดคุดผมจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวหาไม้ใหม่ก็ได้ลืมไป นี่วางแบบนี้ไปก่อนไหนไปตัดไม้ได้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่เอาอะ อืม อุปกรณ์ เอ็น พี ซี มันมีเยอะอืม เราก็รู้แล้วนะว่าบ้านหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่มันก็ต้องมีไม้แต่บ้านเรามันไม่มีไม้ เออ เอ็น พี ซี มาให้ดูสักดีๆเอาบ้านที่มันไม่ดีแล้วกันเจอละบ้านนี้ ที่โคตรน่าโดเลย นี่ นี่ขุดริมริมเดี๋ยวมันรู้ตัว ฮ่าฮ่า ไงวัว อยากกินวัววัว ได้แค่เนี้ย เจ้ามาทำไมเว้ยลืมกด เอ้ยก็เออได้ละอืมแต่ก็อยากลอยอีก นี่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  แฮ่เราจะลอยให้หมด ลอยสักประมาณสามอันอุ๊ยโอ้โหยืนได้เลยอ๋อกระโดดอย่างขั้นเทพแบบ นั่นแหละมันขั้นเทพตรงไหนวะ อืมโอเคแค่นี้พอเอาหินไปด้วย อ่านี่คือการหลอยจาก วัตถุ เอ็น พี ซี นะครับอืมไปไปได้ อืมจ้า มีอะไรไหมโอจิ นี่ โอ้ตอนนี้มีของ เยอะมากเอ้ยน้อยกระดิ้วหนึ่งอ่า เออท่านผู้ชมคงจำได้ว่าผมเคยลงหมดเฮี้ยๆใช่ไหมครับผมได้เอาออกไปแล้วโคตร ผม ก็ขี้เกียจเล่นแบบมดโกงแบบอันนั้นแล้วนะครับแม่งโคตรไม่ดีเลย จะมาฝางทำไมไปซีโน่ ไปเลื่อนเลยสองแค่นี้พอ อืม อืมกูไม่โหดหรอกแต่กูแค่เป็นจอมมาร อืม เรียนที่โรงเรียนก็เครียดมาแล้วเนี่ย มาทำต่อ อืมจ้า ย่า ไปแล้ว คือจุบ ทำนะ อืมผมก็ไม่รู้นะครับอืมว่ามันทำยังไง แต่กูก็ทำอยู่นี่ไม่ใช่หรอวะ โอ้ย เอ บี ซี มาช่วยทำหน่อยไม่เพราะนายอยาก แล้วว่าหน้าโง่ก็จริงไหมล่ะว่านายหน้าโง่ก็จะ ลาก่อน โลกนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างเหมืองกันมั่งนะครับ อืม อ่ะ อันนี้ขุดไว้ล่องน้ำธรรมดา ที่มัน เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวผมก็ทำเองนะครับ อืม เดี๋ยวเราหาเหล็กกันบ้านเรามีเหล็กเปล่าวะ จากก่อนก่อนมีเปล่าวะดูครับ ก้อนเดียว What the f- เออช่างเถอะ เอาหิวดีว่ะ ลืมดู อืม ไป <coughs> โอ้ อืม ไม่ต้องถามเลยครับ ทำไมผมถึงหยุด เออ มันไม่มี ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อ่า ตอนนี้มีโคตรเวลาเลยโคตรของโคตรเวลา ง่ายๆ ตอนเนี้ยโคตรมีเวลาเลยตอนเปิดเรียนนี่แหละ อืม แต่ตอนที่ยังไม่เปิดเรียน กูก็แคสไม่ใช่หรอวะ เออ จริงนะเนี่ย ปะทำเหมือง เหมืองที่เดิม เออ อ่ะ กู กลัวอยู่ โอเค เฮ้ย ฝนตกอะไรตอนนี้ อืม เวลาทำเหมืองนี่ แม่งจะตกนะมึง เออ เออ เอออ๋อ ลืม รู้แล้วทำไมอะไรหายไป texture pack นี่เอง เออ ผมก็ลืมบอกไปนะว่าผมเอา texture pack ออกไปแล้ว ขี้เกียจใส่ ถึงมันจะสวยแค่ไหนก็เถอะ อืม แต่ผมเอาออกไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยใส่ part หน้าดีกว่า เอ้ย ไม่ใส่แล้วขี้เกียจ มันดูยากสับสนด้วยครับ เลยผมไม่ใส่นะครับ ไม่ต้องถามเลย อะ เฮ้ย มีไฟเปล่า ลืมดู ว้าโอเคได้ไฟมาแล้ว ห้าห้าสามสองอัน ฮึนี่ ขุดจนกว่าจะเสร็จ อืม อืม โอ้ย นานละกู อืม แต่คลิปนี้สั้นจริงนะครับ แค่สิบสี่นาที ไม่ได้คลิปอื่นสักหน่อย สงสัยผมทำอะไร ทะเล ทะละอะไรกันไม่รู้ วันนี้เดี๋ยวผมลงสองคลิป เอาจริงมั่งละ โอเค เดี๋ยวผมทำต่อเลย อ่า โอ้ย ไฟมันหายไปไหน อ๋อ ไฟมันอยู่นี่ อืม ขึ้นได้ใช่ไหม โอเค part นี้ทำไร่ <coughs> ทำไร่ก็ถือว่าเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ถึงผม part นี้ผมก็ยังไม่ตัดเลยนะครับ ขี้เกียจ อืม part อื่นค่อยตัด part ต่อไปเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะทำเร็วๆนี้นะครับ ผมจะทำให้เร็วที่สุดนะครับ part นี้ผมจะทำแค่สิบสี่นาที อืม อ่าฮะ อืม อืม ไม่ต้องถามเลยทำไมผมต้องสิบสี่นาที เพราะไอตัวอัดนี้แม่งโคตรน้อยเลยนะครับ อืม น้อยจริงนะครับ อืม ถ้าใครเคยใช้ตัวอัดนี้นะครับ ก็น้อยจริงของจริงอะไรจริง เออ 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 อะไรจริงหมดนะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องพูดเยอะ เออ ฟินนี่เต็มเลย ไม่ ไม่ใช่ อืม ฟิน มันไม่ใช่ฟิน เออ ถือว่าตูพูดถึง อืม โอ้จะหล่นทำไม ไม่อยากให้พวกเอ็งหล่นเนี่ย อืม ขี้เกียจขุด อืม แต่อย่างอื่นขุดได้ ผมจะขุดจนกว่า pickaxe มันจะพัง อืม เวลาคงไปเยอะละสิ ก็ถือว่า part นี้ทำไร่เสร็จแล้วนะครับ อ่า ถึงจะทำน้อยก็เถอะ เดี๋ยวผมจะทำ part ต่อเลย เดี๋ยวเชื่อผมดิ อืม ผมจะทำ part ต่อ เลย แบบเร็วโคตรเลย อ่า นั่น ไม่ ไม่ แมวหักดีกว่า เวลามันจะครบแล้ว อืม จริงไหมล่ะ ที่ผมเห็นน่ะ เฮ้ย โว้ part ต่อไป ผมจะทำนะครับ ไอเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า เจอแล้ว อืม เจอ เหมืองแล้ว โอ้ ดีใจโคตรเลยปะขึ้น เดี๋ยวต้องไปเตรียมอุปกรณ์อะไรสักอย่าง อืม ปะ โอเค โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เพราะมันครบแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ใครชอบกด like กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ลาไปก่อน bye bye นะครับ ท่านผู้ชม ลาก่อนนะครับ